อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับ ครับ จิผมจิรายุ เจ้าของฟาร์มหนูพุกยักษ์คงเจริญครับ ครับมื้อนี้ก็มีสาระดีๆสิมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังครับ สำหรับมือใหม่ก็ดี มื้อนี้สิมาแนะนำเกี่ยวกับหนูตั้งท้องครับ ว่าสังเกตจั่งใดครับ หนูตั้งท้อง หรือว่าหนูม่านนี่แหละครับ หนูแม่สาวครับ หนูได้สามเดือนกว่าๆครับสิเข้าสี่เดือนครับ ฮอดวันที่แปดนี่แหละครับครบสี่เดือนครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งครับสำหรับคนที่ยังบ่ทันรู้ว่าหนูแม่ม่านหรือว่าหนูตั้งท้องเป็นจั่งใดครับ ติดตามกันได้เลยครับ อันนี้ก็สิเป็นระยะการเริ่มต้นผสมครับ หนูแม่สาวครับ ฮอดวันที่แปด เมษายนนี่สิครบสี่เดือนครับ นี่แหละครับ เริ่มผสม วันที่สิบสี่มีนาหกสิบสี่ครับ หนูแม่สาวครับ ผสมไว้สองต่อหนึ่งครับ ตัวผู้หนึ่ง ตัวแม่สอง นี่แหละครับ ผมผสมไว้ครับก็สิประมาณนี้ครับ มื้อนี้ก็สิ พาพี่น้องมาเบิ่ง ว่าหนูตั้งท้องมันเป็นจั่งใด เบิ่งเพิ่นเพิ่นสิบ่ค่อยอยู่นำกันเลยครับ ตัวผู้เพิ่นก็แยกอยู่แต่ตัวผู้ครับ แต่ว่า ผมผมได้จับเบิ่งแล้ว มันตั้งท้องครับ มื้อนี้ก็เลยสิ มาแนะนำให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับ ความรู้ครับ แบ่งปันความรู้กันครับ นี่แหละครับ หนูตั้งท้องครับ เบิ่งไว้ครับ มันมันสิออกมาทรงนี้แหละครับ นี่ครับ เบิ่งท้องเพิ่นครับท้องเพิ่น ท้องเพิ่นก็สิใหญ่ผิดปกติดอกครับคันแม่ม่านครับ นี่ครับ เบิ่งเบิ่งให้ชัดเจนครับ นี่ครับ เบิ่งท้องเพิ่นสิแปลกๆเขาอยู่ครับ นี่หนูแม่ม่านแท้ครับ มันสิออกทรงนี้ครับ อันนี้ ท้องได้ประมาณนี่ยี่สิบหกมื้อครับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดมื้อครับนี่ครับ เริ่มจากมือผสมมาครับยี่ยี่สิบหกมื้อพอดีครับ ผมออกมาถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งครับสำหรับท่านที่ว่าบ่ทันรู้ ว่าหนูแม่ม่านเป็นจั่งใดนี่แหละครับมื้อนี้ผมสิถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ ข้อสังเกตของมันก็คือเบิ่งท้องครับ ท้องเพิ่นสิใหญ่ผิดปกติดอกครับ อันดับแรกนี่ครับ เบิ่งง่ายๆครับสำหรับมือใหม่ครับ แบ่งปันความรู้กันครับ นี่ครับ เบิ่งท้องเพิ่นครับสิออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือแสดงว่าหนูตั้งท้องแท้ครับ อีกบ่เกินอาทิตย์ครับ เห็น ทายาทเพิ่นแท้ครับนี่ครับเบิ่งแล้ว บัดนี้ขอขอสังเกตอีกข้อหนึ่งครับ นมเพิ่นครับ เบิ่งนมเพิ่นพร้อมครับนมเพิ่นสิเป็นเม็ดข้าวสารครับ เบิ่งอย่าดื้อลูกเบิ่งนี่ครับ นมเพิ่นสิแตกเม็ดข้าวสารครับคันแม่มันครับ เบิ่งบ่ยากครับ สังเกตเบิ่งนมก็ได้ครับ นมเพิ่นสิเป็นเม็ดสีข้าวสารนั่นแหละครับคือหนูท้อง กัน เว้านำผม ผมก็ว่าเบิ่งบ่ยากหรอกครับเบิ่งท้องมันก็ฮู้แล้วครับนี่แหละครับหนูแม่ม่านแท้ครับนี่ครับ อีกบ่เกินอะอาทิตย์หนึ่งครับ รับรองว่า ออกแน่นอนครับน่าสังเกตกันง่ายๆนะครับเด้อ สำหรับ สมาชิกใหม่หรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมอยู่ ครับมื้อนี้ก็มาอธิบายให้พี่น้องเขาฟังบ่ดนครับ สั้นๆครับแต่ว่ามีสาระครับ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ ฝาก ซับสไครบ์ นะเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้เพื่อที่สิติดตามคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ